วันนี้ตามที่ท่านผู้ว่าได้เรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วว่าจะมีการปิดโรงพยาบาลเฉพาะกิจนะครับที่ อำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับ และวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการปิด โรงพยาบาลเฉพาะกิจที่ อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ สำหรับ เหล่าเสือโก้ก็จะเปิดให้บริการปกติ นะครับในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม แล้วก็สว่างวีระวงศ์ก็จะเปิดให้บริการปกติรักษาโรคทั่วไปวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม เพราะฉะนั้นช่วงสามวันหลังจากปิด ภารกิจโรงพยาบาลสนามเราก็จะมีการทำความสะอาดนะครับ อาคารสถานที่เครื่องไม้เครื่องมือให้เรียบร้อยภายในสามวันนะครับหลังจากนั้นก็จะเปิดบริการปกติ จะคง โรงพยาบาลเฉพาะกิจไว้ที่ โรงพยาบาลตาลสมนะครับอันนี้เป็น เรื่องแรกที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับ